ขออนุญาตตอบคำถามนี้ทาง Facebook นะคะ จากประสบการณ์ในการใช้นะคะ ใครที่ใช้แบบอื่นเก่งกว่าครูเอามาแบ่งปันได้นะคะ ก็ยินดีมากๆเลยที่จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ครูคิดว่ามันแปลได้หลายอย่างนะคะ แต่ว่าโดยส่วนมากที่เราจะได้ใช้กันในความหมายของคำว่า utgangspunkt นั่นก็คือ punkt der noe begynner นั่นเองนะคะ ก็คือจุดที่อะไรสักอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ Italia var utgangspunktet for reisen อิตาลีเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของของการเดินทางนะคะ I utgangspunktet foretrakk jeg å reise med fly จริงๆก็ตอนแรกนะคะ จุดเริ่มต้นแล้วเนี่ยฉันเนี่ยก็ตั้งใจที่อยากก็คืออยากจะเดินทางด้วยเครื่องบินนะคะ Det er et godt utgangspunkt เออมันเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะอ่า เอ่อหรือไม่ก็อะไรอีกดีล่ะ เเราอยากจะให้คนอื่นเปลี่ยนเป็นแบบนั้นแบบนี้ทำไมเขาต้องดื่มเหล้าทำไมเขาไม่เลิกสูบบุหรี่ทำไมคนนั้นต้องนินทาด้วยอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่เป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น Ta utgangspunkt i deg selv ก็คือเอาแบบว่ามาจุดเริ่มต้นเนี่ยให้มาดูที่ตัวเรา i deg selv first เริ่มเริ่มที่ตัวเรากลับมาดูตัวเราอะไรบางอย่างแบบประมาณเนี้ยนะคะทีเนี้ยก็คือความหมายที่ที่ครูได้ใช้แบบบ่อยๆเลยนะคะในเรื่องของคำว่า utgangspunkt นะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าใครมีอ่าอะไรล่ะมีการใช้ในรูปแบบต่างๆนะคะก็เอามาแบ่งปันกันได้นะคะใครในใครดูคลิปนี้มาจนจบแล้วเข้าใจช่วยกดคำว่าแปดแปดแปดให้หน่อยได้ไหมคะ